ตอนที่ 4 เงาในม่านหมอก รุ่งเช้าอันเงียบงัน หลังค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว โต้งยังคงหมดสติ ขณะที่มินตราพยายามประคองเขาด้วยความเป็นห่วง แสนเงียบขรึม ดวงตาแดงกร่ำจากการไม่ได้นอน
เขาต้องถูกบางอย่างเข้าสิงแน่ ๆ เมื่อคืน
หรือบางทีมันอาจไม่ได้เข้าสิง แต่มันอยู่ในตัวเขามานานแล้ว
หมอกในคืนนี้มันไม่ธรรมดา กลิ่นมันเหม็นสาบเหมือนเนื้อเน่า
แสนพยักหน้าเบาๆ ก่อนยื่นกระดาษโน้ตเล็กๆ ให้เธอ ข้อความนี้ ผมเจอในสมุดโน้ตของโต้ง มันเขียนไว้ทั้งที่เขาไม่เคยแตะมันเลยเมื่อคืน
ในเงาหมอกมีเสียงลมหายใจ ดวงตาที่ไม่หลับ เสียงกู่ของข้า
ต้องเขียนเอง หรือบางอย่างใช้มือเขา
แสนไม่ตอบ เขาจัดของลงเป้เตรียมพาโต้งกลับไปยังขอบป่าทางเหนือ แต่เมื่อพวกเขาเริ่มเดิน ทุกอย่างเปลี่ยนไป ทางเดิมที่เคยเดินมาวันก่อนหายไป ราวกับป่าทั้งผืนได้หมุนตัวเองซ้ำซ้อน ต้นไม้ที่ควรจะเป็นต้นเดิมกลับกลายพันธุ์พุ่มไม้ดูสูงขึ้น หนากว่าเดิม และเสียงของธรรมชาติก็เงียบผิดปกติอย่างไม่น่าไว้วางใจ
นี่มันป่าหลอนหรือไง
ระหว่างเดินฝ่าพงหญ้า พวกเขาพบถ้ำเล็กๆ ที่ซ่อนอยู่ใต้โขดหิน ริมปากถ้ำมีเศษผ้าสีแดงติดอยู่ และรอยเท้าเหมือนมนุษย์ก้าวเข้าไปข้างใน
เราควรเข้าไปไหม
เราไม่มีทางอื่น
ข้างในถ้ำมืดสนิท แสงไฟฉายสะท้อนผนังหินหยาบๆ ที่มีรอยขีดเขียนบางอย่าง พวกเขาเดินลึกเข้าไป เห็นรอยมือสีแดงจำนวนมาก ประทับไว้ทั่วกำแพงถ้ำ ไม่ใช่ลายมือของเด็ก แต่เป็นมือของผู้ใหญ่ และหลายมือมีกรงเล็บงอกออกจากนิ้ว ทันใดนั้น โต้งสะดุ้งตื่น พูดเสียงแหบพร่า
อย่าหันกลับไป ถ้ามันมองตาเจ้า เจ้าจะไม่ใช่เจ้าอีกต่อไป
มินตราโอบเขาไว้ รู้สึกว่าตัวเขาสั่นราวกับไข้ขึ้น ในวินาทีนั้น เสียงคำรามต่ำแผ่วเบา ดังขึ้นจากส่วนลึกของถ้ำ และเงามืดก็ค่อยๆ เคลื่อนไหวจากหลังหินสูง เงาร่างหนึ่งสูงกว่าคนธรรมดา ตัวล่ำสัน ขนสีดำยาวปกคลุมร่าง แต่มันยืนสองขา ดวงตาของมันไม่ใช่ดวงตาเสือ แต่เป็นดวงตาของมนุษย์ เต็มไปด้วยความแค้น ความเจ็บปวด และความหิวกระหาย มันคือ เสือสมิง มินตราอาปากจะร้อง แต่แสนรีบจับมือเธอแน่น
อย่าแสดงความกลัว มันดมกลิ่นอารมณ์ได้
เสือสมิงค่อยๆถอยหายกลับสู่เงามืด ทิ้งไว้เพียงเสียงคำรามต่ำ และรอยตีนเปื้อนเลือด ที่ค่อยๆจางหายไปกับพื้นหิน เมื่อพวกเขาออกมานอกถ้ำฟ้าก็เริ่มมืดลงอีกครั้ง ทั้งที่ยังไม่ถึงบ่าย และพวกเขารู้แล้วว่า นี่ไม่ใช่แค่ป่าอีกต่อไป มันคือกับดักแห่งวิญญาณ